มะละกอต้นเตี้ยนะครับ ดูนะครับมะละกอต้นเตี้ยนะครับ นี่ดูมะละกอต้นเตี้ยกันนะครับ ออกลูกแล้วนะครับ ลูกโตมากนะครับ ดูนะครับลูกใหญ่ลูกโตนะครับมะละกอต้นเตี้ยนะครับ ลูกใหญ่ลูกโตนะครับ กำลังออกดอกนะครับ ต้นเตี้ยมากนะครับ ลูกใหญ่ลูกโตนะครับ ดูสวยนะครับ ลูกถือว่าลูกสวยนะครับ กำลังออกลูกนะครับ กำลังออกลูกออกดอกนะครับ